เฮ้ยด้านหลังด้านหลังเฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิลากหัวไปดีอ่าแตกหนึ่งส่วนพี่สวยฮะล้มไปอีกหนึ่ง อือหือก็มาดีครับ เดี๋ยวได้เจอฮะ สวัสดีชาว Free Fire ชาว อาร์ โอ วี ชาว พับ จี ทุกคนวันนี้คุณก็อยู่กับผมนนท์นันทวัฒน์ที่ J9 Channel ครับ เพื่อนๆครับวันนี้เราก็เดินทางมาถึงเกม Free Fire กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจากคลิปก่อนๆที่เราทำคลิปนะครับผม trick นะครับผมการปรับเกมนะครับผมปรับตัวมือถือของเรานะครับผมให้เข้ากับเกมต่างๆนะครับที่เราทำไปก็ไม่ว่าจะเป็นเกม พับ จี นะครับผมเกม อาร์ วี นะครับผมแล้วก็เพื่อนๆก็พิมพ์มานะครับผมคอมเมนต์มานะครับว่าเฮ้ยให้ทำเกม Free Fire หน่อยนะครับเราก็จัดให้ตามคำขอเลยครับเพื่อนๆวันนี้นะครับเราก็จะมานะครับผมตั้งค่าของมือถือของเราตัวมือถือนะครับผมแล้วก็ตัวเกมนั่นเองนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆแยกเป็นสองหัวข้อใหญ่ๆอย่างนี้ไว้เลยนะครับก่อนอื่นครับเรามาดูที่หัวข้อที่หนึ่งเลยนะครับนั่นก็คือตัวของมือถือของเรานี่แหละนะครับให้เพื่อนๆทำการเช็คอย่างแรกเลยนะครับผมหน่วยความจำในตัวเครื่องครับว่ามีเพียงพอหรือเปล่าว่ามีเยอะหรือเปล่าถ้าเหลือน้อยแล้วนะครับให้เพื่อนๆทำการลบแอปที่ไม่ได้ใช้ออกไปบ้างนะครับหรือให้เพื่อนๆนะครับทำการเอารูปนะครับผมไปสำรองไว้สักที่หนึ่งไม่ว่าจะเป็น Google Photo หรือว่าไม่ว่าเป็นคอมแอนตี้ไรต่างๆแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับก็ลบรูปออกจากมือถือเราไปบ้างนั่นเองนะครับเพื่อนๆอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าสมมติว่าแบตเตอรี่ของเรานะครับผมเหลือน้อยนะครับผมก็อยากจะให้ชาร์จให้พร้อมก่อนที่จะเล่นนั่นเองนะครับถ้าสมมติว่าแบตเตอรี่เราเหลือน้อยครับแล้วเราไปเล่นเนี่ยมือถือของเราครับจะลดการทำงานของ ซี พี ยู ลงครับเลยทำให้มีอาการกระตุกในการเล่นเกมนั่นเองครับเพื่อนๆและถ้าแบตเตอรี่เหลือน้อยเกิดอะไรขึ้นครับเหมือนกันแน่นอนนะครับเพื่อนๆกับผมนี่แหละนะฮะนั่นคือการที่เรานะครับผมเล่นไปด้วยชาร์จไปด้วยนั่นเองครับเมื่อเราเล่นไปด้วยชาร์จไปด้วยครับก็เกิดอาการเครื่องร้อนนั่นเองนะครับพอร้อนปุ๊บเมื่อเล่นเกมอะไรครับผมก็จะค้างขึ้นมาทันทีเลยนั่นเองครับเพื่อนๆอ่าสำหรับตัวเครื่องนะครับอยากให้เพื่อนๆนะครับผมเช็คมือถือเพื่อนๆคร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วก็ถ้าสมมติว่าลองเช็คประมาณนี้แล้วนะครับผมอ่าการกระตุกนะครับผมอ่ายังไม่หายนะครับเพื่อนๆก็ต้องนะครับผมดูว่ารู้ว่าสเปคของมือถือเพื่อนๆเนี่ยนะครับผมประมาณไหนนะครับแล้วก็มาปรับกราฟิกของตัวเกมนะครับผมให้เข้ากับมือถือของเพื่อนๆนั่นเองนะครับอ่าขั้นตอนการปรับนะครับง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆก็เข้ามาที่เกม Free Fire เลยครับซึ่งนะครับผมการปรับพวกนี้นะครับผมมันก็ไม่ได้เยอะแยะเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเกม Free Fire นะครับผมตัวของกราฟิกของมันนะครับผมตัวรายละเอียดของ เกมนะครับผมไม่ได้เยอะเหมือนกับเกม พับ จี หรือว่า อาร์ โอ วี นั่นเองนะครับเพื่อนๆตรงนี้นะครับเราก็สามารถที่จะเล่นคือเพื่อนๆถ้าสเปคมือถือของเราสูงๆราคาสูงๆนะครับเล่น Free Fire เนี่ยสบายลื่นปรื๊ดแน่นอนครับ แต่ถ้าสมมติว่านะครับผมมือถือของเรานะครับผมอยู่ใน rate กลางๆลงมานะครับผมก็อย่าปรับนะครับผมให้มันสูงจนเกินสเปคของมือถือครับยังไงนะครับเราเข้ามาดูกันที่การตั้งค่าเลยครับเพื่อนๆนี่แล้วก็เพื่อนๆนะครับผมเลื่อนลงมาที่ การแสดงผลกราฟิกเลยครับเพื่อนๆนี่นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราปรับสุดอย่างนี้นะครับก็จะแจ้งเตือนเลยนะครับผมด้านบนนะครับความคมชัดระดับ เอช ดี อาจจะส่งผลให้เกิดอาการ lag หรือเครื่องร้อนได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆนี่เขาก็เตือนไว้แล้วนะครับ แต่เราลองเล่นดูก่อนนะครับว่ากระตุกหรือเปล่าถ้าเพื่อนๆปรับสุดอย่างนี้นะครับแล้วมีอาการกระตุกขึ้นมานะครับให้เพื่อนๆลดลงมานะครับผมลดตรงไหนอย่างแรกให้เพื่อนๆลดนี่เลยครับความคม ชัดนะครับผมระดับสูงนะครับเพื่อนๆปรับมาแค่ทั่วไปก็ได้นะครับแล้วลองเล่นดูถ้ายังกระตุกอยู่อีกนะครับก็เพื่อนๆปิด Shadow ไปเลยนะครับ อ่าแล้วก็ลองเล่นดูนะครับว่ามีอาการกระตุกอยู่อีกหรือเปล่านะครับแต่ถ้าสมมติเพื่อนๆนะครับผมลองเล่นดูแล้วมีอาการกระตุกอยู่อีกนะครับหรือว่ามือถือของเรานะครับผมไม่ได้ปรับระดับนี้อยู่นะครับหรือว่าปรับอยู่ต่ำกว่านี้นะครับเพื่อนๆก็ให้ลดลงมานะครับสมมติว่าปรับอยู่พื้นฐานก็ให้ปรับลงมาเป็นราบรื่นนะครับให้เพื่อนๆลดลงมาสักระดับหนึ่งแล้วก็ลองเล่นดูว่ากระตุกหรือเปล่าแต่ถ้าเพื่อนๆลองปรับลดลงมาลดลงมาดูนะครับว่าของเราเนี่ยมือถือของเราเนี่ยไว้อยู่กับกราฟิกระดับไหนนั่นเองนะครับเพื่อนๆเพราะการที่ใช้กราฟิกเยอะนะครับจะใช้การประมวลผลของ ซี พี ยู เยอะครับเลยทำให้เครื่องมีอาการกระตุกขึ้นมาได้นั่นเองนะฮะ อ่าและหลังจากนั้นครับเพื่อนๆเราก็มาดูที่ตรงนี้ครับผมฟิลเตอร์กันต่อนะครับซึ่งถ้าสมมติว่าเราปรับลดลงมาประมาณนี้แล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆแล้วเครื่องมีอาการกระตุกอีกใช่ไหมครับเพื่อนๆก็เพื่อนๆนะครับผมปรับฟิลเตอร์นะครับผมจากที่สว่างและสดใสหรือว่า ocean เนี่ยให้เพื่อนๆปรับลงมาเป็นปกติเลยก็ได้นะครับมันจะทำให้มือถือของเราเนี่ยลดอาการกระตุกลงได้นั่นเองครับเพื่อนๆแต่ถ้าสมมติว่าเราลองปรับประมาณนี้แล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆมันยังกระตุกอยู่อีกนะครับให้เพื่อนๆปรับลงมาเป็นมาตรฐานเลยก็ได้ครับ มันจะทำให้เครื่องเราลื่นขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับถ้าสมมติกับที่เราปรับสุดนะครับมันจะเห็นข้อแตกต่างกันเลยเวลาเราเล่นไปสักพักหนึ่งนะครับ อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าสมมติว่าเราปรับประมาณนี้อยู่แล้วนะครับผมมันมีอาการกระตุกอีกนะครับ frame rate เราปิดไปเลยครับ อ่าแต่ถ้าแนะนำผมแนะนำว่าให้เปิด frame rate เอาไว้นะครับเพราะว่า อ่าความ smooth ในการเล่นนะครับเวลาเปิด frame rate สูงอ่ะมันจะรู้สึกรู้สึก smooth นิดหนึ่งรู้สึก smooth ขึ้นมานะฮะ แต่ถ้าสมมติเราปรับแล้วมันไม่ไหวจริงๆมือถือเราไม่ไหวจริงๆแต่อยากจะเล่นกับเพื่อนนะครับอยากจะเล่นสนุกกับเพื่อนๆนะครับให้เพื่อนๆทำการปรับราบลื่นไปเลยครับเล่นแบบราบลื่นครับผมสเปคมือถือต่ำนะครับก็สามารถจะเล่นได้นั่นเองนะครับไม่ต้องสูงไปขนาดนู้นขนาดนี้ขนาดนั้นแต่เราก็สามารถเล่นไปกับเพื่อนๆได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่าสำหรับการตั้งค่าตัวเกมก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆแต่ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆนะครับก็อยากจะฝากไว้นิดนึงว่าเราถ้าสมมติเราเล่นเกมอยู่อย่างเงี้ยฮะแล้วเครื่องมีอาการร้อนแบตเตอรี่มีอาการ มีอาการร้อนขึ้นแล้วก็ ตัวเครื่องอะฮะ พูดง่ายๆว่ามันมีอาการกระตุกขึ้นมานะครับให้เพื่อนๆนะครับผมเล่นจบสักเกมนี้ปุ๊บแล้วก็เว้นระยะสักนิดหนึ่งให้เครื่องของเราเนี่ยเย็นขึ้นมาหรือนะครับให้เพื่อนๆนะปิดเครื่องแล้วก็ทำการชาร์จแบตเอาไว้นะครับผมพอเครื่องของเรานะครับ เย็นขึ้นนะครับเราก็กลับมาเล่นนะครับผมมือถือของเราก็จะอยู่กับเราได้นานๆนั่นเองนะครับอ่าสุดท้ายนี้นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับผมอยากจะรู้เรื่องอื่นเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้ที่ด้านล่างใต้คลิปเลยเดี๋ยวผมจะลงไปอ่านทุกคอมเมนต์นะครับแล้วก็ มาทำคลิปนะครับผมรีวิวมาทำคลิปแนะนำให้กับเพื่อนๆแบบนี้กันอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็เพื่อให้เพื่อนๆนะครับไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรานะครับก็สามารถกดสั่นกระดิ่งนะกดติดตามไว้ก่อนแล้วก็กดสั่นกระดิ่งนะครับและเพื่อนๆจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรานะครับสุดท้ายนี้ครับถ้าเพื่อนๆต้องการจะซื้อมือถือสักเครื่องหนึ่งแนะนำตรงไปที่ J9 ทุกสาขา หรือสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ Line แอท เจ ไนน์ Phone Facebook J ไนน์ Phone เรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศครับวันนี้ผมนนท์นันทวัฒน์ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ